อ่ะดิ ชี้ชี้ตัวคนทำมึงดิชี้ตัว
แจ่ม
นี่คนทำไอ้เหี้ย
มันเลื่อนบอลครับมันเลื่อนบอล
ไม่ไม่
กูเห็นภาคมันเต็มเต็มสอง
กูไม่เชื่อมึง เออ
ไอ้เหี้ยกูมือเดียวครับกูอีกมือนึงกู
ตาเลย
มึงเออมันอย่างงี้ไม่ได้เหรอ
ถือน้ำแข็ง อ่ะ
หักอย่างงี้ไม่ได้เหรอ เออ
มันก็หักได้ป่ะ
ไอ้ดูแผลดิต้องถ่ายแผลดูว่าเจ็บขนาดไหนถ้าเปิดแผลดู
ไม่ไม่ใช่
ไม่ บ้า เฮ้ย
โอ้ยอย่า
อันนี้ยังไม่หายเลยสัตว์
เลือดซึมเลือดซึม
กูเห็นนะกูเห็นสีขาวเหมือนกันว่ามึง
ลองยืดดิลองยืดดิ
คุณล้มแรงมึงไงเมฆ
พรุ่งนี้ไม่ได้วิ่งแล้ว
<laughs> พรุ่งนี้ไม่ได้วิ่งแล้ว
ทั้งปี ทั้งปีหมดแล้ว
อุตส่าห์ซ้อมมา
ไอ้ไอ้เหี้ยได้ฆาตกร โจร
ไอ้เลวไอ้บัดซบ
ลงเฟซแน่นอนวันนี้ลงเฟซแน่นอนวันนี้
ลง ยูทูบ ไปแหละ
กูไม่น่าวิ่งแย่งบอลมึงเลยนะ
อ้าวไอ้เหี้ยกูวิ่งมามึงกูปล่อยกูก็ได้
ก็มึงพักไอ้นัดมึงทำให้ทาชีวิตเพื่อนในการเล่นเหรียญนะเฮียมึงอะ
เออมึงหักไอ้เหี้ยกูเห็น
ทั้งหมดอนาคตพวกมึงอะ
เกี่ยวอะไรกับพูดนะคน
วันนาคต
แค่ไม่เหรียญเลย
เล่นเหรียญหมดอนาคต
ฮะ
เออที่มันตั้งใจเพื่อวันนี้เลยนะเอ้ยเพื่อพรุ่งนี้
อ๋อ
รู้สึกไงบ้างครับเหตุการณ์นี้ครับ
ไงไง
ที่สอนล้มที่ไอ้นัททำ
นัดมันเฮี้ยอย่างวะนัด
นั่นไม่เงี้ยเนาะ บารู้สึกไงบ้าง
อืมนั่นแม่งจังไรกูเห็นผักเต็มๆเลย
โอ้โห
เออตอนนั้นเห็นวิ่งกันอยู่ร้านผักใช่ปะ
เออ
ถอดรถนัด